สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่อง Surapa Saengsawang จะพามารีวิวบ้านนะคะ
อันนี้เรียกว่าบ้านทรงปั้นหยาใช่ไหมคะปั้นหยาด้านหน้า
ใช่
ใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณสองล้านใช่ไหมคะ
ครับสองล้าน
งบประมาณสองล้านเนาะ
ครับ
มาดูให้แล้วนะคะ ผ่านไปผ่านมาที่นาเห็นบ้านหลังนี้สะดุดตามากสวยมากนะคะ ก็ไม่เจอเจ้าของบ้านสักทีค่ะ <laughs> ก็เลยแวะนะคะทรงปั้นหยาสองล้านพอดีเลยเหรอคะ
อ่าถ้ารวมทั้งหมดแล้วมันสามล้านกว่า
อืมทั้งรั้วทั้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืมพื้นที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ใช่ใช่ ตัวนี้สองงานฮะ
สองงานพื้นที่ดินสองงานแล้วตัวบ้านนี้เท่าไหร่คะ
ตัวบ้านมันร้อย ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าตารางเมตร
อ๋อร้อยยี่สิบห้าตารางเมตร
เฉพาะตัวบ้านนะ ไม่รวมลงรถ
เสากี่ต้นคะนี่
เสา จำจำไม่ได้สิบห้าหรือ
สิบห้าต้นร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรนะคะสำหรับท่านที่สนใจ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบสามตารางเมตร
อืม ก็เป็นทรงปั้นหยานะคะ ด้านหน้าก็ติดไฟแล้วก็มีหินกาบใช่ไหมคะ อันนี้เป็นหินกาบกับ
อ่าใช้หินหินอ่าเขาเรียกหินแต่งอันนั้นตัวนั้นตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นเป็นไม้ไม้เชอร่าแต่ง
ไม้เชื้อราแต่งกับหิน
ครับแต่งเสากับหินหินกรุ
ค่ะ อ๋อ นี่เป็นหินกรุใช่ไหมคะ
อ่าข้างล่างเป็นหินกรุ
ข้างล่างเป็นหินกรุเนาะ
ครับเป็นหินทราย
แล้วก็ข้างบนนี้เป็นไม้เชื้อราแต่งนะคะ แล้วก็โซนด้านข้างก็จะมีที่จอดรถ ด้านบนเป็นดาดฟ้าด้วยไหมคะอ๋อไม่เป็น
อ๋อไม่เป็นฮะไม่ได้ออกแบบไว้ให้เป็นดาดฟ้า
ค่ะ ออกแบบแบบธรรมดาเนาะ โอ้โห พื้นที่สองงานกว้างมากเลยค่ะ ตั้งแต่เห็นแล้วบ้านหลังนี้นะคะ ขับรถผ่านไปมาสะดุดตามาก ได้แต่มอง <laughs> ไม่เห็นเจ้าของบ้านสักทีอะค่ะ ก็ได้แต่มอง
ทำงานผมทำงานในเมืองก็
ใช่ไหมคะ
ลี่เขาก็อยู่ร้าน
ค่ะ ก็ หนูมาตอนเย็นก็ไม่เจอตอนอะไรก็ไม่เจอว่าจะถ่ายนะคะ
ปิดร้านไปแล้วเข้ามา
อืม ก็เห็นแต่บ้านสวยๆนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะ อืม ด้านบนเป็นกระเบื้องใช่ไหมคะเป็นกระเบื้องค่ะ
กระเบื้องทั้งหมด
ได้ช่างจากที่ไหนอะคะ
ช่างเป็นรุ่นน้องฮะ
อ๋อ
รุ่นน้องทำงานอยู่ด้วยกัน
มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
มีครับ
เบอร์อะไรคะ
อ่า
เดี๋ยวนะ หนูจะบันทึกไว้แล้วก็พูดมาเลยค่ะเผื่อ เขาเหมาเลยทั้งหมดนี่คือสองล้านวัสดุอะไรของเราใช่ไหมคะ
ของของเขาทั้งหมดฮะ
อ๋อวัสดุก็ของเขา
ใช่ใช่
อุ้ยทำไมดีจังเลยนึกว่าวัสดุของเรา
แต่เราเลือกเราเลือกเองส่วนต่างส่วนต่างเราก็จ่ายแค่นั้น
เราเลือกวัสดุ ค่ะ สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม โอ้เหยียบอันนี้แล้วนะคะ
เบอร์เขาศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
เก้าสามศูนย์ศูนย์
เก้าสามศูนย์ศูนย์ คุณอะไรคะ
อาชื่อพีฮะ
คุณพีนะคะ
ครับคุณพีรพงศ์
ค่ะค่ะ
หรือติดต่อแฟนเขาอีกคนก็ได้
ค่ะ
แฟนเขาก็จะเป็น อ่าคนรับงานผู้หญิง
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดสองสอง
เจ็ดสองสอง
หกแปดหกแปด
ค่ะ หกแปดหกแปด
ชื่อตุ๋ย
ชื่อคุณตุ๋ยนะคะค่ะ
อ่าฮะ ลูกเมื่อก่อนเขาเป็นรองนายกนะจ๊ะเนี่ย
เนาะ หนูมาอยู่นาจารย์ได้ประมาณ
ครับพ่อ
สี่ปีค่ะ อันนี้เป็นบ้านทรงปั้นหยานะคะ
ไปฮะไปฮะพ่อไปฮะ
ค่ะ
อ่าพ่อพ่อ อ๋อ อ๋อครับ ครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาตังค์ไปด้วยให้นะ ครับ
ก็จะมีห้องน้ำด้านนอกให้ด้วยนะคะ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ เป็นด้านหน้าเป็นเชอร่า เชอร่าประกอบนะคะ
มันบ่ทันขนาด มันหาอยู่เดือน หา หา งานปูน เขียนแบบอยู่บ้าน
โทษเด้อค่ะ บ้านเพิ่นจักห้องนอนจักห้องน้ำค่ะนี่
โอ้บ่จักครับ
บ่จักมาค่ะว่าสิถามเพิ่นอยู่ มันงามนะค่ะ เพื่อเอาไปเป็นแบบพอดีรุ่นพี่เพิ่นกี่กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะคะ
สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้อง
สามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะค่ะ
หนึ่งห้องพระหนึ่งห้องครัว
อ๋อมีห้องพระด้วยหนึ่ง
แล้วก็ หนึ่งห้องกินข้าว
โอ้เยอะมาก
ล็อกแบบบ่ได้
สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องพระหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องกินข้าวนะคะ มีแต่คนทำบ้านใหม่ด้วยในแถวนี้
หลายหลังอยู่แล้ว
ว่าสองล้านค่ะ รวมทั้งหมดสามล้าน
ประมาณเท่าไรครับประมาณสองล้านกว่า
ฮะ เพิ่นว่า สองล้านเนาะรวมทั้งเบิดทั้งรั้วน่ะสามล้านเพิ่นว่าค่ะ
แม่นครับ
ก็แม่นแม่นอยู่ดอกค่ะส่ำนี่เพราะว่าเห็นบ้านจัดสรรเนาะค่ะก็
แม่นครับ และแบบหลังนี้ออกงามนะครับ
แบบนี้งามค่ะ
ออกงามครับ
งามอีหลีอยู่น่าแบบผ่านไปนี่สะดุดตาเลยว่า อืม เรื่องมันอยู่แบบที่กว้างนำนะคะพื้นที่แบบกว้างพื้นที่แบบ
แม่นครับ พื้นที่เขาเขาให้บางเทื่อมันก็สะดุดตา
แม่นค่ะ
ถ้าปลูกอยู่ที่ชุมชน ก็อาจสิลด
มันก็แออัดนะดูแออัด
ก็สิลดลงมาอีกจักหน่อยสายตา
ใช่ แม่น แต่อันนี้เบิ่งแล้วนี่สะดุดตาเลยค่ะเนาะ
เด่นนะครับ เด่น
ถ้ามีต้นไม้นี่ก็นั่งปลูกต้นไม้งามเลย
เดี๋ยวผมไปร้านก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าจะออกไปยังไงก็โทรบอกหน่อย
ครับผมครับ
นะจะได้วิ่งมาปิดประตู
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปร้านก่อน
ได้ครับ
แต่ประตูเปิดทิ้งไว้ให้
ครับ
ประตูตอนแรกไม่ค่อยอยากเปิดเพราะหมามันเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปไป
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Surapa Saengsawang ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังเลย